ครับผม ครับผม สวัสดีครับผม ช่างนากรอบพระเนาะครับเนาะ มื้อนี้ช่างนาจะพามาเบิ่งพัดลมยี่ห้อฮาตาริรุ่นสไลด์ 16 นิ้วเนาะครับเนาะ รุ่นสไลด์ 16 นิ้ว อันนี้ของผมเองเนาะครับเนาะ บ่แม่นของลูกค้าครับผม มื้อนี้เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งว่าเพิ่นบ่ค่อยมีแฮงหมุนครับ เบอร์ 1 นี่เพิ่นหมุนบ่ค่อยไหวเนาะครับเนาะ ต้องใช้เวลาออกตัวจักหน่อยครับผม นี่กดเบอร์ 1 เนี่ย เบอร์ 1 บ่ค่อยมีแฮงเลยครับ เบอร์ 1 ไม่มีแรงเลย สายพร้อม เบอร์ 1 บ่ค่อยมีแฮงครับผม ครับ เบอร์ 2 เบอร์ 2 ก็คือกันครับผม บ่ค่อยมีแฮง เบอร์ 3 เบอร์ 3 ก็สิแฮงส่ำเบอร์ 2 ครับ นะ เดี๋ยวจั่งใดผมจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าพัดลมตัวนี้เพิ่นเป็นจั่งใด เดี๋ยวไปเฮาไปเช็คกันเนาะครับเนาะ ไปครับผม ไปเช็คพัดลมกันครับผม ครับผม เดี๋ยวเฮามาถอดหน้ากากเนาะครับเนาะ ถอดหน้ากาก ถอดหน้าตะแกรงเนาะครับเนาะ อึ๊บ นี่ถอดออกซะก่อนครับผม นี่ตั้งไว้นี่ก่อน อันนี้ก็ช่วงเฮาจะเอาใบพัดออก คือหมุนตามเข็มนาฬิกาเนาะครับเนาะ คือหมุนออกนี่ครับ หมุนไปทางสี่เนาะครับ นี่ หมุนไปสี่ครับ มือดันออกเลย อย่าลืมถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับเด้อ ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า อย่าลืมถอดปลั๊กทุกครั้งครับผม อันตราย ครับผม เดี๋ยวช่างนาจะพามาเบิ่งว่ามันเป็นสาเหตุอะไรที่พัดลมเราหมุนช้า แล้วก็มันสตาร์ทตัวไม่ได้ครับผม ห่วย โอ้ พี่น้องครับ ผมลืมไขควง เดี๋ยวไปเอาไขควงมาขันน็อตนี่เนาะ เพื่อมาปลดอันนี้ออกเนาะครับเนาะ ไป ครับผม วันนี้ผมได้ซากุไรมาแล้วครับผม ไป ขันต่อบัดนี้ ขันต่อ <coughs> ถอดตัวล็อกเฟืองสายออกก่อนนะครับเนาะ วางไว้ แล้วก็ถอด <coughs> ฝาครอบหลังครับผม ถอดฝาครอบหลังออก อันนี้บ่แม่นฝาครอบเพิ่นตัวนี้ แม่นมันคนละฝาครอบตัวนี้ โอ้ พุ่นของเพิ่นอยู่พุ่น อันนี้มันของกัน พัดลม 14 นิ้วตัวนี้พี่น้อง 1.5 ไมโคร โอ้ เดี๋ยวต้องมาวัดแคปเบิ่งเพื่อนๆครับผม โอ้ มอเตอร์ก็ฝืดเด้พี่น้องครับผม มอเตอร์ฝืดพร้อม เดี๋ยวมาดึงตัวสายขึ้นจักหน่อยก่อน ล็อก ล็อก เรียบร้อย เราล็อกไว้แล้วทีนี้เราก็ <coughs> เนาะเพื่อนๆทุกคนครับผมเดี๋ยวผมมันช่างหน้าจะพามาวัดเบิ้งเนาะครับเนาะเดี๋ยวถอดตัวนี้ออกก่อน ครับผมเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่างหน้าในเด้อครับผม จะได้ แจ้งเตือนคลิปต่อๆไปครับผมครับขอบคุญขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งเนาะครับเนาะ ขอบคุญขอบคุณมากๆครับ เพื่อนๆ Facebook ทุกคนเนาะครับเนาะ เพื่อนๆ YouTube ทุกคน โอ้เดี๋ยวได้ถอดออกเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพามาล้างมอเตอร์เลยครับผมจะมาทำมอเตอร์ให้มันสะอาดดีกว่าครับมันจะได้มันก็ได้ถอดแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ออกก่อนครับผม ไหนเนาะบัดนี้ครีมผมอะ ครีมอยู่ไหนอะครีม ถ้าครีมไม่มีผมก็ถอดไม่ได้โอ้มีเห็นแล้วครับผม นี่ผมจะเอาออกง่ายๆครับผม เคาะป๊อกๆเลยนี่ นี่ครับมาถอดสลักก่อนครับผม จะดึงมอเตอร์ออกง่ายเนาะครับเนาะ <coughs> หลังจากนั้นเดี๋ยวจะมาวัดเบิงแคปนี่เพิ่น ยังก็เขาเอิ้นว่ามันค่าตกบอครับผมถ้าค่าตกเราก็ต้องเปลี่ยนแคปตัวใหม่ลง ครับผม เราจะมาตัด ออก โอ้บ่ต้องพี่น้องเดี๋ยวเห็นแล้ว มองถอดนี่ ระวังมือนะไม่เด้อครับผมกึ๊บนี่ ครับผมเดี๋ยวเรามาแก้ตรงนี้ก็ได้ครับ <coughs> เดี๋ยววัดแคป ขั้นแรกเราวัดแคปเบื้องก่อนเนาะครับเนาะว่าเป็นยังไงถึงจะไม่มีแรงหมุน <coughs> เดี๋ยวผมจะวัดมังกรนะครับเนาะ <coughs> เดี๋ยวเราจะมาตั้งอันนี้บยานนี่นะครับเนาะนี่ นี่ครับ นี่ เพื่อนเบิ่งกันเด้อครับเด้อครับเดี๋ยวผม จะมาวัดให้เบิ่งบัดนี้ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่า อ้าวเนี่ยเห็นบ่เนาะบัดนี้เนาะ เห็นบ่ครับ เห็นพ่อล่างๆเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะวัดดูว่า ใช้ได้ไหม โอ้ยอีดีใส่บ่ได้อีดีเด้อพี่น้องเอ้ย 0.73 โอ้บ่ได้แล้วครับนี่ 0.7 ครับผม ไม่ถึง โอ้ไมโคร ลดหลายนะครับเนาะ ค่าตกเยอะเลยครับผมต้องเปลี่ยนตัวใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ แป๊บนึงแป๊บนึง ตัวนี้ปล่อยคนไปเลยนี่ปึ๊บ ครับผมนี่ครับนี่ ครับเพื่อนๆมันขึ้นซ้ำนี่ครับผม0.73ครับ 0.73 ครับผมบ่ได้ครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่ลงนะครับเนาะ ครับ อ่ะบัดนี้ <coughs> ไปเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนตัวใหม่ครับ เดี๋ยวเรามาต่อกระดิ่งออกเนาะเพื่อนๆทุกคนครับผม มันได้เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดให้มันเบิดโหลดเนาะครับเนาะ นี่ตอกออกไปเลยเปลี่ยน เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนบูทตัวนี้นะครับเนาะเพื่อนๆทุกคนนี่เปลี่ยนบูทตัวนี้ทั้งสองฝาเลยครับเดี๋ยวเปลี่ยนออก ถ้าบ่เปลี่ยนตัวนี้มันสิบ่หายครับผม เกิดอาการร้อนเหมือนเดิมครับ โอ้อันนี้แห้งเบิดเฉพาะแม่นมันร้อนเด้อเนาะเพื่อนๆครับผม ที่แรกก็ว่าสิมาเปลี่ยนแต่แคปซื่อๆบ่แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย เอาละบัดนี้ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยน บูทเปลี่ยนแกนให้หมดเลย อันนี้ของเจ้าของดอกครับผมพัดลมเครื่องนี้ ของช่างหน้าเองตัวนี้ครับผม <coughs> บ่แม่นของลูกค้าเพราะของลูกค้าบ่ทันเขาก็ได้ยินข่าวอยู่ว่าเขาจะเอามาเฮ็ดอยู่ครับผมเดี๋ยวก็ แต่ถ้ารอเบิ่ง นี่เราก็ใส่ ผ้าซับน้ำมันนี่ครับผ้าซับน้ำมันเนาะครับเนาะ นี่ ครับ ใส่ทั้งสองอันเลยครับผม นี่ครับเราก็ใส่ไปจังซี่ครับผมนี่ วางไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาหาบูทห่วยบูทมีบ่เนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ว่าแต่ว่าเปลี่ยนบูทบ่ทันเบิ่งบูทอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหาบูทก่อนครับผมข้าวเดี๋ยวครับผมหาบูทก่อน ครับผมตอนนี้ก็ช่างหน้าพามาเปลี่ยนบูทกับแกนออกให้เบิดเลยครับผมนี่มันได้ถอดออกมาแล้วก็คือเปลี่ยนมาให้เบิดโหลดครับผมทั้งบูททั้งแกนครับนี่บูทเก่าเพิ่นนะครับเนาะ นี่แกนครับแกนได้จะได้ตอกออกนะครับเนาะไปต่อครับเนาะเดี๋ยวเข้ามาดำเนินต่อ ครับผมเดี๋ยวใส่น้ำมันก่อน ใส่น้ำมันให้ชุ่มไปเลยพี่น้องครับผม เดี๋ยวจะได้มาเปลี่ยน ให้มันแล้วเทื่อเดียวนะครับเนาะทั้งฝาหน้าฝาหลังครับผม อาจจะใส่ยากในจักน้อยเนาะครับเนาะมื้อนี้มันได้ถอดแล้วก็เลย ต้อง เฮ็ดให้มันแล้วเทื่อเดียวเนาะครับเนาะจังเทื่อรุ่นมันจังจะได้ใช้งาน ไปได้ยาวๆเลย ครับผม พัดลมเก่าเราไม่ทิ้ง นี่ครับผม ครับ ไปแบบไวๆเลยมื้อนี้ครับผมเฮ็ดแบบไวๆเนาะครับเนาะ คลิปยาว คลิปนี้ยาวเกินไปนะครับเนาะก็ได้เฮ็ดไวๆเดี๋ยวมาตอกกันครับไขควงงัดลงซะเกินครับผม ปึ๊บ งัดเข่าค่อยๆงัดเข่านะครับเนาะ นี่ เพราะว่าอัน รุ่นนี้มันเปลี่ยนลูกปืนได้ครับผม
Hello.
มือกระตุกกระตุกเข่าจักหน่อยครับผม อ๋อใส่ค้อนเลยบัดนี้อ๋อจัดไปเลยเอาละบัดนี้ ได้การครับ นี่ ใส่ครีมดัดเอาเนาะครับเนาะใส่ครีมดัดจักหน่อย หู้ แกนกลาง ดัดฝาบูท นี่ตัวใดบ่ทันเข้าก็เฮาก็ คมลงคมลง ใส่ยากแน่จักหน่อยครับผม เดี๋ยวนี้เลี้ยวแล้วครับผมอ่ะบัดนี้ เอาฝาหน้าต่อใส่น้ำมันครับผม ใส่น้ำมันเลย ให้น้ำมันชุ่มไว้เนาะครับ มันจะได้ใช้งานแบบยาวๆครับผมบูทไม้ตัวไม้ใส่ลงไปครับ สรุปเบื้องแล้วพัดลมเครื่องนี้ก็เปลี่ยน บูท เปลี่ยนแกน แล้วก็เปลี่ยนผ้าซับน้ำมันนะครับเนาะแล้วก็เปลี่ยน แคปพร้อมเรียบร้อยเลยมันได้ถอดออกมาแล้วครับผมเฮ็ดให้มันแล้วไปเลยครับ เสียงไม้ก็ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กในจักหน่อยลมพัดเนาะครับเนาะ ครับผม ครับ ตัวใดมันเด้งขึ้นกับผมลงเนาะครับเนาะ น้ำแจน้ำมุมเพิ่นครับผม ครับ โอ้บ่ได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแกะออกเฮ็ดใหม่ก่อนดัดใหม่เอาลงใหม่เนาะครับเนาะ บ่ได้ ครับ เดี๋ยวดัดให้ได้เดี๋ยวจังกดใหม่ ใส่ยากคือกันเด้อพี่น้องเอ้ยครับผมเปลี่ยนบูทนี่ เปลี่ยนแกนนี่บ่ยากเลยครับแต่ว่าเปลี่ยนบูทนี่ยาก แต่เปลี่ยนแล้วมันก็เฮ็ดให้พัดลมเฮาบ่ฮ้อนไวครับผม สิใช้งานระยะยาวได้โดนครับการเปลี่ยนแล้วนี่ เรียบร้อยครับผมบัดนี้ แกนเกินกันเฮ็ดเรียบร้อยครับผมบัดนี้เดี๋ยวเฮามา ประกอบมอเตอร์เลยครับผมบัดนี้ ครับเดี๋ยวใส่แหวนล็อก ก่อนครับ ใส่แหวนล็อก บูทเข้าเดียว คีมหนีบเขาเลยครับผมกดเขานี่เรียบร้อยเอาละ อีกทางหนึ่งบัดนี้ โอ้นี่คือหลวมเนี่ยเนาะ คีมหนีบเขานะครับเนาะจักหน่อยเอาละบาดนี้ หลุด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 โอ้ยเนาะ โอ้ยหลุดอีกแล้วอีหยังวะมันคือหมื่นแท้ อ่ะ ฮึบ นี่เรียบร้อยพี่น้องบาทนี่เดี๋ยว ครบมันเขาจักหน่อย นี่ครับ ให้เราใส่แหวนบาทนี้ครับผม ใส่แหวน กันชักหน่อยหนึ่งครับเนาะ นี่เรียบร้อย เรียบร้อยบัดนี้แหวนหน้าหลังเสร็จเรียบร้อยครับผมไปเดี๋ยวประกอบกันต่อครับผม ว่างขดลวดใส่โค้งมอเตอร์ครับบัดนี้ ครับนี่แหละระวังนะครับเด้อต้องเฮ็ดแบบใจเย็นๆครับผม เอาละ น้ำมันชะโลมจักหน่อยเนาะครับเนาะเพื่อให้ความหล่อลื่น บาดนี้ ย้อนลงไปเลยกึบนั่นเรียบร้อยหมุนติ้วๆบาดนี้ครับท่าน เอาละครับบาดนี้ คลิปนี้ก็ยาวจักหน่อยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเอาน้ำมันชะโลมหน้าหลังไว้นี่แหละเพื่อในความหล่อลื่นความคงทนไว้เนาะครับเนาะ ครับผม ใช้ความคงทนจักหน่อย นี่ ขันน็อต4โตให้มันแล้วเนาะครับเนาะบาดนี้ ขันเฉียง เอาละ เบิ่งนาฬิกาเดี๋ยวก็ได้เวลาไปรับหลานหน่อยเนาะครับเนาะโรงเรียนเดี๋ยวรีบขันให้มันแล้วก่อนครับผม โอ้โหหลุดมือเปล่าหลายก็ได้โอ้ย นี่ขันเฉียงเฉียงไว้พอตึงๆมือเด้อพี่น้องเอ้ยครับผมอย่าให้ตึงแห้งหลายอึบ อึบ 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 นี่เรียบร้อยครับเอาละเช็คเบิ่งสายไฟดีๆครับผม พัดลมตัวนี้ผมเอาอันฟิวของ กาน้ำร้อนมาแทนนะครับเนาะใส่กันได้ครับผม เอาละเอาละหมุนติ้วๆแล้วครับบัดนี้โอเค หมุนติ้วๆเดี๋ยวบัดนี้ซุบใส่ ตัวบอดี้เพิ่นบัดนี้นี่ ใส่ได้ ครับผมเพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ช่างนากรอบพระในเด้อครับผมขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผู้ใดเพิ่นเข้ามาเบิ่งเนาะครับเนาะ คนละไลค์คนละแชร์ก็ยังดีอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้นำแน่เด้อครับเด้อเพื่อจะได้เบิ่งคลิปต่อๆไปครับผม ครับขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ สำหรับคนเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เห็นคลิปนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเอาแหวนล็อก ก่อนครับผมแป๊บหนึ่ง ครับผม ว่างๆเนาะครับเนาะอันพอได้ว่างๆก็เอา กรอบพระมาเฮ็ดกับช่างนาได้เนาะครับเนาะหรือว่าพัดลมอยากจะซ่อมพัดลมใส่บ่อยากซื้อใหม่ก็เอามาซ่อมนำช่างนาก็ได้เนาะครับเนาะ ช่วงเข้าพรรษาช่างนาก็อยู่เรือนอยู่ซ่านอยู่บ้านอยู่ซองอยู่ครับผมบ่ได้ไปไสมาไส ครับเอามาซ่อมได้ ช่วงเข้าพรรษาครับเนาะ กรอบพระก็เฮ็ดอยู่หน้าบ้านแหล้วครับผมเอามาเฮ็ดได้เนาะครับเนาะ ครับผม แต่นี่ช่างนาก็อยู่ ซอย13บ้านเอื้ออาทรมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารเนาะครับเนาะครับผม มีกรอบพระเขามาเฮ็ดได้ครับ โอเคบาดที่นี่ ใส่เฟืองสายเรียบร้อยครับผม เดี๋ยว ใส่ขั้นสายครับเดี๋ยว เอาคันน็อตบาดนี้ เนื่องจากเพิ่นกับบ่มีแห้งหมุนเนาะพัดลมมันนี่จะมาเช็ค มาเฮ็ดให้มันดีๆไปเลยครับผม เดี๋ยวก็จะมาใส่แคปตัวใหม่บาดนี้ เชื่อมขาแคปนะครับเนาะเชื่อมสายไฟ ใส่สายใดก็ได้เนาะครับเนาะสายแคป คือแคปนี่บ่ได้เกี่ยวกันเนาะครับเนาะ เพื่อนๆทุกคนครับผม ซ่อมพัดลมก็ซ่อมแบบง่ายๆครับผมเฮ็ดแบบง่ายๆ ครับผม พัดลมเก่าเราไม่ทิ้งครับผม อะไรซ่อมได้ก็ซ่อมไป เนาะเพื่อนๆทุกคนครับผม ปลั๊กกีแคปให้เรียบร้อยต่อสายแคปเนาะครับเนาะ ตัวเก่าใส่บ่ได้ก็เปลี่ยนตัวใหม่ลงครับผม ภาพนี้คลิปนี้รี่ไปไวๆเลยครับผมเพราะว่ายาวแห้งครับผม ใส่ต่อเอาแบบง่ายๆเลยครับผมสายแคปผ้าเทปพันไว้ ดีๆกะอยู่ครับผม แบบง่ายๆ นี่ซ้ำนี่ก็มันคงถาวรได้โอ้ได้ใส่เวลา ได้ใส่โดนอยู่ครับผมเวลายาวๆไปเลย โอ้แม่เฮือนเพื่อนยางพานครับผมมื้อนึงนี่แม่เฮือนยางกายครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่างนาขอพระนำเด้อครับผมขอบคุญขอบคุณหลายๆครับ ถอดปลั๊ก เครื่องปลั๊กกีวันนึงครับผม ปลั๊กกีแล้วก็ถอดปลั๊กออกไว้เพื่อนๆสอบพัดลมคือกันเนาะครับเนาะ เพื่อนๆอย่าลืมถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับเด้อย่ามเสียบร่อง ก่อนจะซ้อมจะถอดต้องอย่าลืมถอดปลั๊กทุกครั้งครับผม อันตราย เดี๋ยวเรามาใส่ฝาครอบกันเนาะครับเนาะ ฝาครอบหน้าหลัง ครับผม อันนั้นเรียบร้อยก็มาใส่ฝาครอบกันบัดนี้ อันนี้ฝาครอบก็บ่แม่นของเพิ่นครับผมของเพิ่น บ่มีครับ
ฮัลโหล
ของเพิ่นบ่มี
บ่ ไปได้วัน อืม
เดี๋ยวใส่ฝาครอบ เก่าเนาะอันนี้สงสัยน่าจะเป็นฝาครอบอันพัดลม14นิ้วเนาะครับเนาะ ของฮาตาลิ14 นิ้ว
โอ้กระทำเข้าเดี๋ยวนึง ที่ว่ามันเฝ้ามาเปิดร้าน
ครับผม พัดลม14นิ้ว
บอกอยู่
เรียบร้อยครับผมไปเดี๋ยวมาใส่ ตะแกรงหน้า
พี่ลูก
ใส่ตะแกรงหน้าหลัง นี่
อืม
หมุนพอถึงมือเด้อครับเด้อจะหมุนแห้งหลายเดี๋ยวแตก
อยู่สวนบ่
บัดนี้
อยู่สวนบ่
ครับผมใส่ใบพัดเรียบร้อยโอ้ใบพัดหลวมบ่ใส่บ่ได้เดี๋ยวมัน เกลียวหลุด โอ้เกลียวมันอันนั้นนะครับเนาะเกลียวหวานเดี๋ยวเอาผ้าเทป
ฮ้อน
หาผ้าเทปพัน
ตกอยู่บ่อยู่พุ่น
หาผ้าเทปพันแกนไว้จักหน่อยครับผม จังที่อยู่ เกลียวหวานจักหน่อยนึงแก้ปัญหา เฉพาะหน้าเนาะครับเนาะ
มันตกแล้วแดด
แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ว่าบ่ได้ ฮะ ได้แต่ละดอกสองดอก ได้แต่ละดอกสองดอก อืม ก็ไปทำความสะอาดหมู่บ้านเขาเจ้าได้เฮ็ดกับปุ่นเลี้ยง อืม แล้วแล้ว
เนี่ยเรียบร้อยครับผม
บ่ได้ดอกคุณมันบ่ถือ
เรียบร้อยเรียบร้อยใส่ตะแกรงหนาเสร็จบัดที่นี่
มันก็ถือเขาเจ้าได้งาน
เดี๋ยวเราก็จะมาทดลองดูว่า
อืม
จะหมุนไหม
ไปเบิดเฮียน ไปเบิดเฮียน
ครับผม
อืม
เสียบปลั๊กกดเบอร์ 1โอ้โหเบอร์1สายพร้อมเย็นเจี๊ยบเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับผมเยี่ยม
อีเด้อ เด้อ อีเรือฮอดบ่มีหมู่บักอีเรือ
เบอร์ 2 นั่นโอ้โหแห้งกว่าเก่าเลยพี่น้องเอ้ยบาทที่นี่ แรงจริงๆเบอร์3สุดยอดสุดยอดครับ ครับผมสุดยอด
อีเกยาแม่นอันในตายทำแม่
เอาละบาทที่นี่ก็
ตายทำแม่
เสร็จเรียบร้อยบาทนี้ครับ
เออ แม่อันนี้นั่งมาตามมึงอย่าไปตกแค่มึงจะตกตายตายทำแม่
เบอร์ 3 มา ครับผม
ตายทำแม่
ครับผมเรียบร้อยบาทนี้สำหรับพัดลมตัวนี้นะครับเนาะ ครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งตอนที่แล้วเรียบร้อยนะครับเนาะบาทนี้ครับผม
แล้วเมื่อไรก็จะไปอันบ้านปูน
ครับ
ผลทางผลทางบ้านโมผลบ้านน้ำโศกผล
ครับผมเพื่อนๆทุกคนเนาะครับเนาะขอบคุณ ครับผมพัดลมใหม่ครับพัดลมเก่าเอามาทำใหม่ครับผมนี่ ครับผม เครื่องนี้ก็เบิดอยู่ หนึ่งเปลี่ยนแกนสองบูทหน้าหลังสามแคปเนาะครับเนาะเปลี่ยนสามอย่างครับผม เพราะว่าเพิ่นสุกโส้มหลายเนาะครับเนาะก็เลยเปลี่ยนออกแกนบูทแคปครับผม แล้วก็ ผ้าซับน้ำมัน4อย่างครับผม กะดีเลยครับผมอันนี้หมุนแห้งพร้อมครับผมกำลังดีครับผมเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะคลิปนี้ครับผมคลิปของช่างนากรอบพระเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายเนาะครับเนาะเอาพัดลมมา ให้เพื่อนๆเบิ่งกันทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ซ่อมพัดลมครับผม ครับคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากไปส่ำนี้เนาะครับเนาะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องนากรอบพระด้วยครับเด้อกด Subscribe กดติดตามให้นำแน่เพื่อจะได้มีคลิป
บ่ยาน่านะ
ต่อๆไปเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ขอ สวัสดีส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะครับผมสวัสดีครับ
ยาน่า